สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมารีวิวรวมโมเมนต์ของคู่นี้ที่ขาขวาเข้าไปรู้สึกว่าเข้าเอ็นต้อม เอ็น ซี ที เนี่ยเข้าไปขาเราเนี่ยรู้สึกจะเยอะผิดเป็นพิเศษนะแบบเข้าดมนู้นดมนี่ดมนั่นดมอะไรอะไรนะคะเดี๋ยวเราทำซีรีส์รวมโมเมนต์ของออเตนดีกว่าเนาะว่ามีคู่ออเตนคู่ไหนบ้างมีโมเมนต์อะไรบ้างอะไรอย่างงี้เนาะเออจะบอกว่าตั้งแต่ เข้าด้อม เอ็กโซ ว่าแบบว่าคู่ ship เยอะแล้วนะ แก เอ็น ซี ที นี่คือเยอะกว่า มากคือเราทำอะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย คู่ ship เนี่ยทั้งยี่สิบสามคนมันจับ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 คู่เป็นคู่ ship กันอะเฮ้ยเยอะกว่า เอ็กโซ แล้วแบบว่าฉันจะรีวิวคู่ยังไงให้แบบว่า ทุกคน แชร์แล้วก็ทุกคนได้แบบว่าฟินมุลมุนอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราเพิ่งเข้าแบบว่าเพิ่งติ่งเพิ่งเข้ามาในด้อมนี้เราก็จะข้อมูลจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยู่ด้อมไหนก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะก็คือแชร์ได้ทุกคนเราไม่ได้ปิดกั้นเพราะความที่เราไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าเอ้ยรูปนี้มันเกี่ยวกับอะไรรูปนั้นเกี่ยวกับอะไรโมเมนต์เกี่ยวกับอะไรเนาะอืมอันนี้เราเจอในเราจะดูในทั้งสองแอปทั้ง Pinterest และ Twitter ถ้าไม่แต่ถ้า Pinterest ก็คือ Pinterest ในทีเดียวถ้า Twitter ก็จะจับ Twitter มาด้วยเนาะ โอเคมาอันแรกดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นสองพันสิบแปดเนาะที่มาไทยทั้งคู่โอ้โหเปิดรูปไม่ต้องดูข้างล่างนะทุกคนตัดตัดข้างล่างออกนะดูรูปนี้คือน่าจะเป็นประมาณว่าเออน่าจะกินขนมแล้วว่าว่า Jungwoo เธอติดติดติดเทนมากเออลืมบอกว่าคู่คู่ชิมคู่นะ Jungten เนี่ยเหมือนเขาให้คำนิยามว่าจองอัวเป็นโพ หลัวที่สวยนี่เต็นคือโพ เมียที่หล่องงไหมหรือว่าคือตอนแรกเข้ามาเอ้ามันก็ต้องแบบว่าถ้าเป็นที่จองอัวก็จะไปทางที่แบบว่าลู่จองอะไรอย่างเงี้ยหรือมาร์กจองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราเห็นอยู่อย่างเงี้ยแต่ผิดคาดมี Jungten เราก็เลยงงว่าเฮ้ยมันจะเป็นสับเป็นยังไง อ๋อ ก็คือมันเราที่เราเห็นก็คือ จองอูก็ เหมือนแบบว่าพลิกแบบว่าฉันก็สวยของฉันนะแต่ว่าฉันก็มีสองบุคลิกเหมือนกันนะอ่า นะคะอันนี้ก็ เนี่ย ถ้าใครมองรูปเนี่ยมันก็เห็นว่ามันไม่มันแบบเออ ก็สวยทั้งคู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาตอนแรกเข้ามาว่าเฮ้ย มีด้วยเหรอแบบว่ามันโพแบบโพสวยคู่อ่ะเข้าใจปะเข้าใจ feel แบบทุกคนโพสวยคู่แล้วพอมันคู่กันเออพอมองมุมอีกทีว่าจองอูมันก็มีความความหลงเหมือนกันพอพอมาดูพอเราไปเจอในสติกเกอร์อะแบบสติกเกอร์ไวเวอร์อะไรอย่างเงี้ย เออ จองอูเธอทำให้คนอื่นตกด้อมได้ดู นี่ดูดิอันนี้ตอนไหนเราไม่แน่ใจเหมือนกันดูสิ ถ้าคนที่เข้ามาใหม่ๆมันก็ต้องมองแบบเออมองเหมือนเราแบบ เฮ้ย ก็สวยทั้งคู่อ่ะเออ มันแปลกๆนะแต่พอเราได้ซึมซับการอ่านการดูโมเมนต์ต่างๆการพี่มีคลิปนู่นนี่นั่นรู้เลยว่าจองอูคือจองจ้องพี่เต็นไว้ตั้งนานเลยเนาะเวลาแบบว่า เราน่าจะจำได้ในคลิปหนึ่งเขาพูดว่า Jungten แต่พี่เต็นพูดว่าทำไมพี่เต็นจองไม่จองอูก็บอกว่าไม่จะ Jungten อะ Jungten อะทำไมล่ะครับอะไรเงี้ยโอ้โห ดีมันเด็ดเด็ดแน่ดูดิ ถ้าถ่ายมาข้างล่างอะ อันนี้ตอนสองพันยี่สิบเนาะที่จองอูไปหาพี่เต็นเนาะแล้วที่แบบว่าพี่เต็นก็แบบเหมือนดัดอะเหมือนกันให้ยื่นร่างกายทำนู่นนี่นั่นหรือแบบ อยากจะถามจองอูว่าเอายายาหม่องไหมยาเขียวไหมอะไรอย่างเงี้ย เห็นสภาพแล้วแบบโอ้ เจ็บแทนอะไรอย่างเงี้ยดูดิถ้าเนี้ยเออโมเมนต์จะเยอะเยอะยี่สิบเยอะสิบแปดก็น่าจะเยอะดูดิ อ่ะมาต่อ ใครที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Jungten ด้อมนี้ก็สามารถแชร์ได้นะคะ เอาดูรูปนี้ ถ้าเรามองเรามองเลยปะตัดต่อจริงๆไม่ได้พูดเล่นสาบานเลย มองช็อตแรกคือ ตัดต่อต่อปะวะแล้วก็พูดว่าเอ้ยตัดต่อเนียนมากพอมองไปมองมาแม่งไม่ใช่ กล้องฟิล์มเลยนะแก แล้วแบบ ไม่ใช่คือโอ้โหต้องถามว่าเชียวไม่ใช่ของจริงเพราะว่ามาดูรูปต่อไปคือแบบ ชัดเลยเนี่ยเนี่ยลองช็อตแรกที่มองอะ ตัดต่อปะวะ แล้วตัดต่อเนียนด้วยนะแต่พอมองไปมองมาไม่ใช่อ่ะ ของจริงคือแบบ ตอนแรกมองใช่ปะวะใช่ปะวะ ตัดต่อปะวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราก็จะพูดว่าเฮ้ยตัดต่อเนียนมากเลยนะแบบชมมากอะไรเงี้ยพอมองไปมองมาเชียร์ใช่ปะวะไม่ได้ตัดต่อรูปจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยใครที่รู้ข้อมูลก็สามารถบอกได้นะอันนี้ก็ ตอนทำอาหาร เนาะเอ้ยโอ้โหเป็น YouTube อย่าเลยเสียงไหม ต่อมาอันนี้สองพันสิบแปดเนาะ ฉันว่าเอาจริงๆนะทุกคน จองอูอะสมมุติว่าจองอูอยู่ไกลใช่ปะจองอูอยู่ฝั่งฝั่งอะสมมติจองอูอยู่ฝั่งขวาแล้วพี่เต็นอยู่ตรงกลางใช่ปะฉันว่าจองอูแม่งเล็งตั้งแต่ตรงจุดจุดนู้นแล้วแล้วเดินมาพี่เต็นคำแรกเลยพี่เต็นอืมน่าจะเสียงนี้มาก่อนอย่างแรกน่าจะแบบบอกประมาณว่าเสียงมาก่อนตัวพี่เต็นแต่เราก็ไม่กล้าออกเสียงสำเนียงเกาหลีเนาะเพราะว่าหนูไม่ได้เรียนด้วยเนาะอืม เนี่ยอันนี้คือแบบ ก็เห็นรูปนี้ก็คือกรี๊ดอะเออ ดูดิ อันนี้ work it work it work it ที่แบบ เฮ้ย work it กับโมเมนต์เยอะมากเลยนะจองอูที่ตอนแรกที่บอกตัวติดกับยุตตะยุตตะเจอพี่เต็นน่าจะแบบว่ารัศมีแบบพี่เต็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย จะไม่ให้พูดว่า หล่อก็ดีสวยก็ได้อะเออได้หลายมุม อ่ะพอประมาณนี้ของ Jungten เพราะว่าความรู้สึกคือเราน่าจะเป็นคนที่แบบว่า ข้อมูลจะไม่เยอะนะคะถามว่าคู่อื่นข้อมูลเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะเหมือนกันนะคะก็จะทวิตเตอร์มาซะส่วนใหญ่ นะคะน่าจะในพิทเลอันนี้น่าจะพิทเลแล้วจากความรู้สึกเราเรามองว่า ตอนจากเข้าไปแรกๆนะทุกคนเฮ้ยแปลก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 เออ ได้เหรอโพโพสวยทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยพอเราพาทั้งอ่านนิยายแล้วดู moment ตั้งแต่ moment ต่างๆเออว่ะ Jungwoo คือแบบว่าฉันเลงมาแต่ไกลแล้วแบบว่าอีเต้นอะไรอย่างเงี้ยเลงมาแต่ไกลเลยเนาะทุกคนเอาละค่ะแล้วเราโล moment ของ Jungten ก็โลไว้เพียงเท่านี้นะคะใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือ moment ต่างๆนะคะสามารถคอมเมนต์ได้หรือว่าจะให้เรารีวิวคู่ ship คู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดี